บรรทัดทองบันเทิงไหมล่ะ รถก็เยอะคนก็แยะ 1,000 ล้านล้านค้าอู้ตอนนี้สวยนะเนี่ยโอ้ยแต่แล้วนึกว่าอยู่ภูเก็ตเหมือนภูเก็ตมากอันนี้ภูเก็ตใช่ปะข้ามถนนไปปุ๊บ เป็นเกาหลี
จริงคำจาธง
เกาหลีอันยองอาเซยออุ้ยละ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 
แซ่บพ่นไฟเคยกินไหมขนมทาร์ตไข่นกอินอยู่ตรงนี้
อืม โคตรเลิศ อืม อ๋อ อืม เย็นเค็ดฟัน นี่ อร่อยมาก ภาพรวม
<laughs> อาเมโนคาโก
คืออันนี้นะเหนื่อยมากเหนื่อยกว่าเดินคือนะเขมว เหนื่อยกว่าเดินก็ต้องเดินเขมวไว้
<laughs> เดินต้องอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่มีคนอยู่ปึ้ง
แล้วคุณป้ากับ location คุณป้าส่วนฉันไม่คุ้นเลยเพราะไม่ได้มานานแล้วแกบรรทัดทองบันเทิงไหมล่ะวันนี้เราจะเป็นทูตวัฒนธรรมนะคะโดยการพาชาวต่างชาติมาอีสอาหารเมืองไทยแต่ก่อนเราก็คงจะพาไปที่ไหนรู้ไหมเยาวราชเยาวนีแต่ปัจจุบันนี้เราจะไปที่นั่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่อัปเดตอัพเทรนด์เราต้องพามาบรรทัดทองบรรทัดใจเดี๋ยวเรารอก่อนรอแขกเราก่อนแขกเรากำลังมุ่งหน้ามาแล้วหนึ่งนมนัวคนแน่นตั้งแต่หัววันเลยหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยคือจริงว่าเกิดมาไม่เคยกินหนึ่งนมนัวเลยคือได้ยินชื่อเสียงเรียงนามคือเยอะแยะอลังการมากนะคะแต่ว่าไม่เคยได้ทานเลยแต่วันนี้ก็ไม่แน่อาจจะไม่ได้กินอีก เพราะว่าคนเยอะอ่ะรถก็เยอะคนก็แยะคือร้านอาหารในบรรทัดทองฉันคิดว่ามีประมาณ 1,000 ล้านร้านค้าน่าอีสหมดเลยทุกร้านร้านแรกเนี่ยเจรัตบอกเลยนะคะเจรัตนะคะเป็นเซียนบรรทัดทองเขาบอกว่าไม่ได้จะมากินร้านอื่นไม่ได้นอกจากร้านนี้ป้านีคือทำไมต้องเป็นป้านีรู้ไหมเพราะป้านีเปิดร้าน4 โมงปิดร้าน2 ทุ่มบางวันปิดร้านแล้ว6 โมงครึ่งก็ปิดแล้วใครเคยกินป้านีคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าป้านีเป็นยังไงเลิศยังไงโอเคปะอ่ะเดี๋ยวเราไปตามหาร้านป้านีก่อนนี่เราเข้ามาในจุฬาแล้วนะ
ใช่จุฬาซอย14
อ่ะขนมไข่เต่าดังอีกอ่ะ
เนี่ยไงขนมไข่ที่อันเนี้ย
อ๋อคาหนออันนี้มีหลายร้านแล้วเคยกินหลายรอบแล้วอันเนี้ยตามห้างก็มีอันนี้ไม่กินไม่กินอุ้ยลูกชิ้นลิ้นย่างอะไรอุ้ยตายอุ้ยตอนนี้สวยนะเนี่ยโอ้ยตายแล้วนึกว่าอยู่ภูเก็ต
เหมือนภูเก็ตจริง
เหมือนภูเก็ตมากเรียกว่าตลาดร้อยปีภูเก็ตถนนคนเดินภูเก็ตอะไรสักอย่างเขาเรียกว่าอะไรที่ภูเก็ตอ่ะ เหมือนมากเนี่ยตรงเนี้ย
อะไรโอทาวะ
โอทาวเมืองเก่าภูเก็ต ใช่เลยเนี่ยตรงเนี้ยอุ้ยละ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 อุ้ย ละลานตามากเจ๊อุ้ยตรงนั้นอยู่เกาหลีแล้วไม่ใช่ไม่ได้ประเทศไทยแล้วอันนี้ภูเก็ตใช่ปะข้ามถนนไปปุ๊บ เป็นเกาหลีคืออันนี้ความเป็นไทยแบบสุดๆแล้วเนี่ย
อยู่ฮงแดวนะอยู่ฮงแดวนะ
จริงคำจาธง
เกาหลีอันยองอาเซยอ
คำจาธงคำจาทาน
เรากินร้านไหนดีอะคือตอนนี้แบบมันละลานตา
มันเปิดใหม่ ลองเข้าไปดู
ร้านเยอะมากคือต้องหาร้านนั่งรอก่อน
นั่งรอ
แต่อันนี้มันอ๋ออันนี้มันเป็นเหมือนแบบ
บูธเหรอ
ไม้ไม้บูธบูธวันนี้เราไม่ได้จะมาเดินเป็นบูธเราต้องการร้านที่บรรทัดทองหรือว่าคอหมูหนด
ขาหมู อ๋อ
โอ้ตายตาย
นี่เห็นตรงนี้ป่ะขาหมู
ยางถ้ามาประเทศไทยต้องใส่ชุดนักเรียนค่ะนี่เป็นเทรนด์
แล้วทำไมเราไม่ใส่มา
ถ้าเราใส่ใจ
เอ้ยอุ้ยรุ่นอะไรอะสวยอยู่นะ
รุ่นใหม่นะคะ ใส่แล้วดูแบบดูมาก
โอ้ว่าแล้วมีแต่คนมองไม่ได้มองหน้านะคะมองนี่ค่ะที่มันทิ่มตา
จริง โอ๊ย ข้าวซอยดอยคำมาเปิดที่นี่ด้วยไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่แล้ว ก็บอกเลยนะร้านเป็ดย่างบรรทัดทองเลยนะภูเก็ตมาก
ภูเก็ต
mood ภูเก็ตสุดๆตายแล้วพี่โยชิอันนี้ค่ะอร่อยไหม
อร่อย
ขออนุญาตนะคะร้านนี้
แล้วมีร้านนั้นด้วยนะอยู่ในกล่องนี้อ่ะก็ชิมต่อไปเลยแล้วกัน
มันแท้
ดีไม่เปลืองตังค์เดินหาร้าน drop ว่าเราควรจะไปร้านไหนดี
อ๋อโอเค
แล้วมีร้านไหนแนะนำหนูไหม
ร้านอะไรอ่ะเป็นแบบกินกิน
ให้กินนั่งเลยอ่ะแบบหิวมากตอนเนี้ย พี่เคยอยู่ได้
กินนั่งเลยเหรอ แซ่บพ่นไฟเคยกินไหมที่น้องนีเคยเปิดย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ
อ๋อเคยกินค่ะ
ขนมทาร์ตไข่น้องอินอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคได้ค่ะ
เออใช่ประมาณนั้น
แนะนำสองร้านจากพี่โยชิโอเคเดี๋ยวหนูไปดูขอบคุณนะคะแต่ร้านนี้อร่อยมาก
อ่ะน้องเจอกัน
ปลาทาร์ตไข่เนี้ยเขากินมันจะเป็นเขาเรียกนะคาราเมลเยิ้มออกมาวันนี้เราจะไม่กินแต่เคยกินแล้วจะบอกให้นะว่าอร่อย แต่ส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบหวานเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบแบบตัวไส้หมูสะเต๊ะอยากกินพอดี
อ๋อ
หนึ่งชุดและขนมปังด้วยในทรงหมูสะเต๊ะนะคะก็คือว่าสั่งหมูสะเต๊ะไปแล้วแล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้สมาชิกต่างชาติเรากำลังมุ่งหน้ามาเดี๋ยวเราเขาจะให้เขาชิมหมูสะเต๊ะบ้านเราว่าเป็นยังไงแล้วก็นี่คือป้านีที่บอกมานะคะ insert ป้านีเมื่อกี้ก็คือแบบเราไม่ได้นั่งร้านป้านีเพราะว่าคนเยอะมากป้านีก็เลยมานั่งร้านนี้ที่แบบว่าเบาๆลงหน่อยแต่บรรยากาศเอาจริงปะชานั่นมีความรู้สึกว่าร้านที่บรรทัดทองอ่ะเขาแต่งร้านกันโหดมากคือต้องมีแบบเขาเรียกขายความเป็นไทยขายความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยแล้วก็กล้าลงทุนในการแต่งร้านอ่ะแบบทำให้ branding ร้านอาหารเขาแบบชัดเจนอ่ะมาเริ่มกินกันเลยดีกว่า มาโซะกันดีกว่า ในทรงเวอร์ในทรงเวอร์ชอบกินขนมปังมาก อร่อยอ่ะในทรงมากโคตรถึงอ่ะต้องกินผักแหนมด้วย ความหนาของหมูแบบหนานุ่มอร่อยมาก โอ้โห โคตรรส ดูดหมดอะกระดูกอะ ส่วนเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแกบอกเลยนะ อร่อยมาก อันนี้บะหมี่ แซ่บ โคตรรส อ๋อ ความเรื่องของบะหมี่ที่ขายดีอ่ะ ไม่ใช่กุ้งใหญ่ตัวโตนะ งัดขึ้นมาแบบนี้ อร่อยมาก Hi Hi Hello มาแล้วทูตวัฒนธรรมวันนี้ฉันบอกฉันเป็นทูตวัฒนธรรม What's your name?
Christian. Christian.
Christian. This is first time for you. You try for this and this. ชิมชิม
มา
First time ปะ
ร้านนี้อร่อยสุดเหรอ
ก็เขาชื่อว่านายสงหมูกับหมูสะเต๊ะก็กินซะหน่อย เป็นไงเป็นไง
อืม พี่บอสอ่ะ
อ๋อไม่รู้อยู่ไหน ไม่รู้ I don't know
I was you talk
นะอะไรละคือยายอ้ามเขาก็กำลังบอกแฟนเขาว่าเอางี้นะตรงเนี้ยไม่มีใครสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นอกจากแฟนฉันเพราะเขาเคยไปเรียนต่างประเทศมา รอคุยนะเพราะว่าเดี๋ยวแฟนเขาน้ำลายกระบูดนะใช่ไหม
อืมแต่ว่าพี่นั่นฟังออก
ฟังออก ระหว่าง boat noodle กับต้มยำ noodle
อืม
อร่อย
อร่อย
เส้นล้วนไม่มีหมู
กินง่าย
อ๋อกินง่ายอยู่ง่ายคริสเตียนคริสเตียนกินง่ายอยู่ง่าย
แต่ฉันเป็นคนกินง่าย
You can speak Thai?
Can speak But you know the Thai word though.
You know?
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Oh, so cute and slang, you know? Yeah. You can.
You want me to say it?
Yes.
Okay.
<laughs>
You got
Oh.
น้อยนิดน้อย นิดหน่อย
เผ็ดนิดน้อย รอดแล้วนะ อยู่รอดแล้วนะ
สอนใช่สอนเขาแล้วว่าถ้าเขานั่งอยู่รอดแล้ว พูดได้แค่นี้
ต้มยำ noodle คือเราเหมือนอะไรปะเหมือนพาคู่เดทเรามานั่งดูคู่เดท
จริงอุ้ยแนนเป็นแบบ เป็นนางกระซิบอยู่อะข้างๆ
ตัวเสือกอ่ะเออ ร้านก๋วยเตี๋ยวแมวดำร้านดังในนี้ Black Cat Black Cat ต้องบอกกันว่าความเป็นฝอเขาก็จะมีแบบข้อห้ามในชีวิตเยอะนิดนึง จะแพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่น เราก็เลยพามากินก๋วยเตี๋ยวแมวดำ Black Cat นะคะ มามามากินแมวดำเนาะ You need to eat cat. อ่ะ
Yeah, like American fries.
อ่าฮะ
Yeah, he's an influencer now.
อ่ะอ๋อเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งคู่นะคะ You like it? เอาจริงป่ะฉันกินไปร้านเดียวฉันอิ่มมากตอนนี้ ฉันยอมใจคนที่มารีวิว บรรทัดทองคืนเดียว10 ล้าน20 ล้านอะฉัน1 ล้านถ้วนอิ่มแล้ว
คือ
แกคิดว่าในบรรทัดทองนี้หมดกี่ร้านค้าคิดว่าแบบดูตาเปล่าเมื่อกี้
120
ฉันให้พันถามแฟนกันสิ
How many restaurants do you think in this area?
500.
เฮ้ยหาข้อมูลเลยเหรอ
หาข้อมูลเลย
นี่มัน
เป็นไงคะพี่อ้ำอร่อยไหม
อร่อยไหมแมวดำ
คือกินแทนพี่แนนละตอนเนี้ย
อร่อยนะ
ช่วยบอกหน่อยว่าอร่อยไหม
แต่เล็กมาก
30 บาทนะนี่
30 บาท
ก็กิน
30 บาทนะนี่
สามอันอิ่มพอดี90
เอะอะแต่ว่าเธอกินนี้ อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Fried wonton wrap.
Five one time wrap อ่ะให้ทุกคนลองเดาก่อนจะรู้คำตอบว่าเส้นบรรทัดทองเนี่ยนะทั้งเส้นเอานับแค่เส้นบรรทัดทองนะ มีร้านค้ามากี่ร้าน
200 150
นี่
เฉลย
120ค่ะ ฉันทายถูกแต่แรกค่ะ
คิดว่าแบบดูตาเปล่าเมื่อกี้
120
โอ้
พันล้านมันไม่น่าถึงอ่ะมันน่าจะยาวมากๆอ่ะพี่แนน
ไม่แค่แต่เป็นแค่นี้นะ
ก็แค่เส้นหลัก
อ๋อ
แค่นี้เส้นหลัก
ไง
อ๋อ
จุด spot check in นะคะ ว่ามาถึงบรรทัดทองแล้วก็ต้องตรงนี้แหละ ยิ้มหน่อยจุด spot highlight spot นะ smile
ตอนนี้อายปะ
<laughs> dolly eye มากไปทางไหนแล้วเนี่ย คนก็เยอะจริง ๆ นะคะ ก็ต้องพูดกันตามตรง ว่าเยอะมาก อุ้ยน่าอีสมากน่าอีสมาก ทุกร้าน เรามากันต่อที่เอลวิสนี่นะคะ เราก็มาบอกเขาว่าได้มิชลินเลยนะ หน้าผัวมึงตื่นเต้นไง แค่นี้แค่นี้โอ้ว้าว แค่นี้จบแล้ว ถ้าเป็นเรา ว่า เสระหว่างรอนี่หรอก ร้านนี้ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำผลไม้ปั่นต่างๆนะคะ พี่สาวใจดีมาก คือฉันซื้อนี่ส้มโอ กับข้าวเหนียวมะม่วงพี่สาวบอกว่าเอาสับปะรดภูแลไปกินด้วยเพราะว่าร้านนี้อร่อยมาก ขอบคุณนะคะขายดีๆค่ะ แวะมาอีสกันด้วยนะเธอ มาประเทศไทยมาเมือง
ไทยหรือว่าอยู่ประเทศไทยจะต้อง eat ผลไม้นั่นคือที่สุด ฉันก็เลยซื้อกับ
Rice stick stick rice with mango mango อุ้ย ได้พูดภาษาอังกฤษนาน เฮ้ยเหมือนคนลิ้นแข็ง คุณสามีเขา
อยากดูเด็กแว้น
ดูสารคดีแล้วชอบสกอยมาก
ใช่ เขาอยากดูเขาอยากเห็นวัฒนธรรมเด็กแว้นกับสกอยนี่ก็บอก
ของจริงๆที่แบบไม่ใช่แบบที่ดูตามสารคดีมา
ของจริงๆ เออ
แล้วพออ้ำเปิดรูป
เปิดรู้ให้ดูเขาก็รู้ว่าเมียตัวเองอะสมัยก่อนเป็นสกอยก่อนตลาดน้อย
เขาก็เลย
ชอบ
ชอบเลย
ชอบขอแต่งงานเลยอะ
คริสเตียน you like สกอย
โอสุโคย
<laughs> โอ้สกอย ภาพรวมมากหอยแครงน้ำเลือดหยดติ่ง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 อย่างนี้เลยนะงัดออกมาปุ๊บ จุ่มปั๊บ เลือดหวานมาก อร่อยมาก ฉันกินเยอะ ค่ะข้าวเหนียวมะม่วง เป็น สิ่งที่ต้องกินนะคะ อร่อยมาก
แต่ร้านนี้เขาบอกว่าดังสุกี้นะ
ไปดูร้านข้างๆมา ของคาวไม่ไหวแล้วของหวานอย่างเดียว
เป็นไงพี่บอสอร่อยไหมคะ
อร่อยดี
มีคนชิมแทนแล้ว
ฉันกินไม่ไหวแล้วจริง คืออย่างงี้ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมกระเพาะของคาวเต็มแล้วกระเพาะของหวานกำลังเริ่มเปิด
แล้วก็พอชาไข่มุก
ตอนนี้ มาชิม อันนี้กินร้านนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะก็คือแบบยาคูปีโป้คือที่สุดของที่สุด เปรี้ยวสะใจ อร่อยมาก
สามคำวันนี้
เย็นเข็ดฟัน นี่อันนี้เป็นรสใหม่ของเขานะคะบลูเบอร์รี่มิลเชค อร่อยมากเหมือนกินซูกัส เนี่ย you wanna try ยาคู
ยาคู Cigarette.
ความพิเศษร้านนี้คืออะไรพี่แนน
เมื่อกี้แหละที่มีควันออกมา แล้วก็ไอติมเขาเป็น homemade ก็คือว่าทำที่นี่เขาทำเอง
อ๋อ
คือเขาเลยเรียกว่าไอติมหม้อไฟหยดเส แต่ตอนนี้เขาก็เปิดที่บรรทัดทองเป็นสาขา2คือเรากินแค่4ร้านค่ะ เราอิ่มมากอ่ะ คนที่กินได้10ร้านในวันเดียวอ่ะทำได้ไงอ่ะ
กินจน inliner เยิ้ม ว่าไง
ไม่อ้ามให้นิยามบรรทัดทองจากชาวต่างชาติคิดว่าเป็นไงแบบตื่นตาตื่นใจหรือโอเคไหม เยาวราชกับที่นี่ชอบอันไหนมากกว่ากันอะ
อาจจะฟังเป็นดูแบบคนแก่แต่ชอบเยาวราชมากกว่า
ฉันก็ชอบเยาวราชมากกว่า
เพราะว่าเยาวราชมันยังมีกลิ่นอายของความเก่าและด้วยความ
แล้วมันดูเป็น street food กว่านี้ปะ
ใช่และด้วยความที่ว่าแบบจบวัดไตรมิตรมา
อ้าวอยู่ใกล้ๆตรงนั้น
มันมีความหลังมันมีนู่นนี่นั่นแต่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบมาทำใหม่
มัน make ขึ้นมาใหม่หมดเลย
มันเมคขึ้นมาใหม่เพื่อขายนักท่องเที่ยวเข้าใจปะและอาหารแต่ละอย่างมันไม่ได้แบบว่าจุบจุบจุบมันเป็นนั่งร้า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 นอ่ะ
เออ มันแบบเดินกินไม่ได
เอ้อ
walk walk เลยไม่ได้ไม่ใช่แบบ
มันไม่มีแบบป้ายจีนสวยๆแบบตามเยาวราชหรือว่าแบบ
เออ
ตอกซอกซอยที่มันอุ๊ยร้านแปลกๆร้านตะลุงตะป้าแบบ
หรือว่าจริงๆแล้วแบบ street food ที่อื่นก็จะดูแบบ street food กว่านี้ร้านอาหารทุกร้านอ่ะคือมันอร่อยมากถูกปากคนไทยแต่ว่าถ้าเกิดถามในเรื่องของแบบ street ไหมแบบเดินเลยอะไรเงี้ยก็ยังไม่ขนาดนั้นเนาะ
ไม่
How do you feel?
How do you feel about this
The area?
yeah, this area?
It's cool. I like that you kind of like go eat, eat, eat.
อ่าฮะ
Yeah.
Do you prefer the old town part that I took you or this part?
The old town because I like the buildings and everything,
อ๋อ
Yeah.
but the food here is better. The food here is better,
Yeah.
but like the vibes
อ่าฮะ Yeah.
are better at Old Town.
Yeah.
นี่หลับไปแล้วนี่ หลับไปแล้ว จบ โอ้ยเอาใหม่ใหม่ one more time
No, no, no.
อ๋อ
That was natural. That wasn't for the cameras.
<laughs> คือหวานมากอ่ะเจอกันเจอกันคลิปถัดไป
เจอกันเจอ
คลิปถัดไปเราจะไปเที่ยวกัน
ไปนะไปนะไปนะไปไป
บีกันน้องบีกันเน่บาย ร้านสุดท้ายของการล่ำลาชื่อร้านว่า WYNN
เว้นเหรอ
เหวนจีเป็นคือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นน้ำที่แนนไปจีนอ่ะเราต้องกินตลอดก็คือน้ำองุ่นเป็นน้ำองุ่นปั่นแล้วก็มีท็อปปิ้งข้างล่างปกติแล้วจะเป็นไข่มุกเป็นบุกเป็นแบบพุดดิ้งอันเนี้ยเป็น องุ่นเป็นเนื้อองุ่นอ่ะ
วี
เฮ้ยอ๋อแต่อันนี้ให้เป็นบุกมาแล้วก็มีองุ่นด้วย
ปะได้ไหม
เฮ้ยอร่อยปะได้ปกติอะตอนเนี้ยมันกำลังมาดังในไทยมากเพราะว่า After You ทำคือจริงๆแล้วว่าที่จีนอ่ะมันจะมีร้านชื่อเฮทีทำเหมือนเป็นเทศกาลหน้าของเขาอะและไอ้น้ำปั่นอะมันจะรสชาติเหมือนไอ้นี่เจเล่ไลท์ม่วงอะ
อ๋
เอาไปปั่น130นะแก้วนะ
อ อุ้ย
วันนี้ภาพรวม
<laughs> อามิโนไคโก
คือวันนี้นะเหนื่อยมากเหนื่อยกว่าเดินคือแล้วเขมว เหนื่อยกว่าเดินก็ต้องเดินเขมวไว้
เดินต้องอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่มีคนอยู่ปึ้ง
นึกว่าทองแต่อร่อยอิ่มสะใจแต่ความคิดเห็นแนนนะส่วนตัวนะถ้าสตรีทฟู้ดก็ยังคงต้องยกให้เยาวราชถ้าจะแนะนำคนมาเนาะแต่ว่าที่นี่อร่อยทุกร้านเลยแล้วก็ทันสมัยเข้าใจ Gen Z Gen Z แบบเด็กน้อยถ้าเกิดรอบหน้าอยากให้มีบรรทัดทอง EP 2อ่ะคอมเมนต์บอกร้านมาหน่อยเพราะว่าร้านมันเยอะมากมากกว่า120ร้านค้าฉะนั้นแล้วมันเยอะเกินไปที่เราจะแบบกินให้หมดอ่ะคือบอกมาเลยดีกว่าว่าร้านไหนจะได้มาร้านนั้นเลยเนาะโอเค